รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 14 สิงหาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ ยังคงเป็นการอ่านหนังสือที่อาจารย์นิโรธกำลังจะพิมพ์เผยแพร่ นะครับ ชื่อว่าพุทธวิถีแบบเซน ซึ่งได้อ่านตั้งแต่ คำนำสำนักพิมพ์คำนำผู้เขียน และก็เกริ่นนำนะครับ เกริ่นนำ ได้อ่านไปแล้ว2ตอนวันนี้ก็เป็นเกริ่นนำตอนที่3ของหนังสือพุทธวิถีแบบเซนนะครับ ในวันนี้ก็ เป็นการพูดถึง สาระสำคัญของพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายทยานะนะครับ ซึ่งก็พูดไป6ประการนะครับวันนี้ก็ ประการที่5เป็นประการแรกก็พุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชนกับพุทธภาวะแห่งจิตของอริยบุคคลไม่แตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ ประการที่2ไม่มีวัฏสงสารและไม่มีนิพพานไม่มีการบรรลุถึงและไม่มีการไม่บรรลุถึง ประการที่3นะครับ เรื่องมันเพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้นและไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไร นะครับ ประการที่4ไม่ต้องตัดกิเลสและไม่ต้องเข้าถึงนิพพานหรือไม่ต้องเข้าถึงโพธิจิตแต่อย่างใดนะครับ ประการที่5ที่จะพูดต่อที่จะอ่านต่อไปวันนี้เรียกประการที่5ประการที่5เนี่ย คือการปฏิบัติธรรมและการตรัสรู้เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับขณะแห่งการปฏิบัติ คือขณะแห่งการตรัสรู้ การกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือการปฏิบัติและการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรม มิอาจแยก ออกจากกันได้เช่นเดียวกับการปลุกจิตให้ตื่น ซึ่งความตื่นนั้นก็คือการบรรลุธรรมหมายถึงการปฏิบัติธรรมและการบรรลุและการตรัสรู้ หรือการบรรลุธรรมเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ เป็นสิ่งเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าการปฏิบัติธรรมและการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรมไม่อาจแบ่ง ไม่อาจแยกออกจากกันได้เช่นเดียวกับเราไม่อาจบรรจะปลุกจิตให้ตื่นรู้ในวันนี้ เพื่อตื่นรู้ในวันรุ่งขึ้นได้ เมื่อใดการปลุกเร้า ถูกต้องและ มากพอจิตก็จะลุกโพลง อย่างฉับพลันในวินาทีนั้นนั่นเองพร้อมกับบังเกิดจิตตื่นรู้และจิตเบิกบานโดยสมบูรณ์ทันที อาจารย์ไดเกนแห่งพุทธศาสนานิกายเซนในประเทศญี่ปุ่น กล่าวว่าชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนให้ความหมายหรือให้คุณค่า ในการปฏิบัติและการตรัสรู้นั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อใดการปฏิบัติ มีฐานอยู่บนการตรัสรู้และการตรัสรู้มีฐานอยู่บนการปฏิบัติ แม้เป็นการปฏิบัติธรรมของผู้เริ่ม ต้น ก็สามารถบรรลุธรรมหรือสามารถตรัสรู้อย่างฉับพลันได้ ดังนั้นขณะที่อาจารย์กล่าวถึงวิธีปฏิบัติ ก็จะตักเตือนศิษย์ไม่ให้แยก การตรัสรู้ ออกจากการปฏิบัติ เพราะขณะแห่งการปฏิบัติก็คือขณะแห่งการตรัสรู้นั่นเอง ประการที่ 6 กิเลสตัณหาไม่แตกต่างกับโพธิจิต หรือโพธิก็คือกิเลสตัณหา ดังกล่าวแล้วว่า จิตคิดปรุงแต่ง ก่อให้เกิดสรรพสิ่งทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เช่นเดียวกับจิตเป็นผู้สร้างกิเลสตัณหา รวมทั้งสร้างโพธิจิตขึ้นมา ดังนั้น กิเลสตัณหาก็ไม่แตกต่างกับโพธิจิตเพราะ ทั้งโพธิจิตและกิเลสตัณหา ก็เป็นสิ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นจากจิตเช่นเดียวกัน ที่ว่าสร้างขึ้นจากจิตก็คือความคิดปรุงแต่งนั่นเอง แท้จริงแล้วทั้งกิเลสและตัณหาล้วนแต่ว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะใดๆหมายถึง ว่าง ทั้งกิเลสและตัณหานั่นเอง นั่นก็หมายความว่ากิเลสตัณหา ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเช่นเดียวกับโพธิจิต ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งดังนั้น ทั้งกิเลสและตัณหา ทั้งกิเลสตัณหาและโพธิจิตมิได้มีอยู่หรือไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ซึ่งก็เป็นเพียงการใช้ภาษาหรือถ้อยคำที่สมมุติเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจชั่วขณะเท่านั้น ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้ก็เพื่อบอกกล่าวว่า หากผู้ใดไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักความ ไม่คิดปรุงแต่งที่เรียกว่าวิสังขาร หรือหากผู้ใดไม่รู้จักสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต หรือไม่รู้จัก จิตเดิมแท้ผู้นั้นจะตกอยู่ภายใต้กับดักของความคิดปรุงแต่ง หมายถึงผู้นั้นต้องตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างไม่ต้อง สงสัย ตรงกันข้าม หากผู้ใด จิตตื่นรู้คือตื่นรู้ว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เปรียบเสมือนความว่างคือว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะใดๆเรียกผู้นั้นว่าบังเกิดปัญญาญาณและบังเกิดความหยั่งรู้หรือการตรัสรู้ นั่นก็หมายความว่าสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนอกจากนี้ผู้มีปัญญาญาณ และบังเกิดความหยั่งรู้หรือการตรัสรู้ย่อมรู้ว่าสรรพสิ่งไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆ แต่การที่สรรพสิ่งมีลักษณะและสภาวะเช่นนั้น หรือไม่ใช่เช่นนั้นล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง ที่มนุษย์สมมุติว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นทั้งสิ้น ขอย้ำว่าในการ ปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระ หรือการปล่อยความคิดให้เป็นอิสระนั้น มิเพียงทำให้จิตพ้นจากความหลงงมงายหรือจิตหลุดพ้นจากความเชื่อผิดๆนานาประการหากแต่ทำให้จิตอิสระจากสิ่งพันธนาการหรือจิตพ้นจากสิ่งร้อยลัด ที่เรียกว่าสังโยชน์อีกด้วย เหนืออื่นใดผู้ที่เห็นแจ้งต่อสภาวธรรม แห่งธรรมชาติของจิต แห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตที่คิดปรุงแต่ง ก็จะส่งผลให้สามารถเห็นรากเหง้า ของปัญหาทุกอย่างของมนุษย์ ที่สำคัญยิ่งก็คือผลจากการเห็นแจ้งต่อความคิดปรุงแต่งหรือเรียกว่าสังขาร ก็จะทำให้จิตของผู้นั้นหลุดพ้นจากสมมุติ และทำให้ผู้นั้นไม่ต้องแสวงหา รวมทั้งไม่คิดถึงการปฏิบัติธรรมใดเพื่อการบรรลุถึงอะไรอีกต่อไป พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะพระองค์ทรงเห็นผิดเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ และชีวิตของผู้อื่นว่าอุบัติขึ้นดำรงอยู่และเสื่อมสลายหรือตาย หรือเวียนว่ายตายเกิดตามสมมุติของชาวโลก จึงทำให้พระองค์ละทิ้งชีวิตฆราวาส และหันเหการดำเนินชีวิตและปฏิบัติตน เพื่อเป็นนักพรตหรือเป็นนักบวชในศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ เมื่อมองย้อนอดีตอันไกลโพ้นในยุคที่เจ้าชายสิทธัตถะ เป็นนักบวชหรือนักพรต แห่งศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ พระองค์เคยผู้หนึ่ง พระองค์คือผู้หนึ่ง ที่แสวงหาโมกขธรรมทุกวิถีทาง เพื่อที่จะ ปลดปล่อยจิตหรือปลดปล่อยความคิดของพระองค์ ให้เป็นอิสระ ให้ ปลดปล่อย ความคิดของพระองค์ ให้เป็นอิสระ แต่ก็ไม่อาจที่จะบรรลุตามเป้าหมาย ที่พระองค์คิด นึกปรุงแต่งได้ หมายความว่าพระองค์มิอาจบรรลุหรืออย่างรู้หรือตรัสรู้ ด้วยหนทางแห่งการกระทำหรือการปฏิบัติอย่างสุดโต่ง เช่นการบำเพ็ญทุกกริยาและการทรมานตน ด้วยวิธีต่างๆเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่ เป็นหนทางที่ผิดพลาดทั้งสิ้น หลังจากค้นหาโมกขธรรม แบบสุดโต่งนานถึง6 ปี พระพุทธเจ้าก็ทรงละทิ้งวิถีการกระทำ หรือการปฏิบัติแบบสุดโต่งทั้งหลายอย่างสิ้นเชิงในที่สุดพระองค์ทรงหยั่งรู้หรือที่เรียกว่าตรัสรู้อย่างฉับพลัน ในยามรุ่งอรุณวันหนึ่งณ ใต้ต้นโพธิ์ นั่นก็คือ หลังจากพระองค์ บรรทมตลอดยามราตรียามรุ่งอรุณ พระองค์ ทรงตื่นรู้ พระองค์ก็ได้ตื่นรู้ อย่างฉับพลันซึ่งเป็นการตื่นรู้ขณะนี้พระองค์นั่งพิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างสงบเงียบ พระองค์ทรงประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง และประจักษ์แจ้งต่อปรากฏการณ์หรือความเป็นไปตามสมมุติของชาวโลก ในยามรุ่งอรุณ ของวันนั้นนั่นเอง พระองค์ ก็ทรงเข้า พระทัยทุกสิ่ง ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ทุกสิ่งโทษครับ พระองค์ก็เข้าพระทัยทุกสิ่งอย่างแจ่มแจ้งพระองค์ทรงหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงจากสิ่งพันธนาการหรือสิ่งร้อยรัด เฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ไม่ติดกับดักของความคิดปรุงแต่งอีกต่อไป พุทธประวัติ พุทธประวัติแห่งการ ตรัสรู้ ระบุว่า พระพุทธองค์ทรงประจักษ์แจ้ง หรือพระองค์รู้จักความคิดปรุงแต่งตามสมมุติของชาวโลกพระองค์ทรงกล่าวว่าบัดนี้ตถาคตเราตถาคตรู้จักในช่างคือการรู้ว่าสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็น ผลิตผลของความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น เมื่อทุกสิ่งเกิดจากความคิดปรุงแต่งดังนั้น สรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายจึงล้วนเป็นมายา ด้วยเหตุนี้ จึงส่งผลให้ จิตของพระองค์พ้นจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ที่เรียกว่าสังสารวัฏแห่งจิต ที่เรียกว่าพ้นจากกับดักของจิตที่คิดนึกปรุงแต่ง หรือเรียกว่าพ้นจากกับดักของจิต ที่คิดปรุงแต่งก็ได้ พระองค์ยังทรง ประจักษ์แจ้งอีกว่า ทุกสภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ล้วนแต่ไร้สภาวะไร้ลักษณะใดๆ หมายความว่าจิตของพระองค์ลุกโพลงสว่างไสว หรือตื่นรู้หรือรู้แจ้งอย่างฉับพลัน ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต จากนั้นจิตของพระองค์ ก็เป็นอิสระจากความคิดปรุงแต่งคือไม่เป็นทาสของความคิดปรุงแต่งอีกต่อไป การที่จิตของพระองค์พ้นจากจิตที่มืดบอดเข้าสู่จิตพุทธะหรือพุทธภาวะ ที่เรียกว่าการตรัสรู้อนุตตร สัมโพธิญาณนั้น สัมโพธิญาณ ซึ่งเป็นปัญญาญาณสูงสุดที่ไม่มีสิ่งใดมาเทียบเคียงได้ซึ่งก็คือการตื่นรู้และการหลุดพ้นจากมายานั่นเอง นี่คือที่มาของคำว่าพุทธะแปลว่า ผู้ตื่นแล้ว ซึ่ง บางครั้งก็ใช้คำว่าโพธิหรือซาโตริ หรือนิพพานหรือใช้คำว่ารู้แจ้งก็ได้ที่มีความหมายว่าการตื่นรู้ของจิตที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง สิ่งที่ควรกล่าวถึงอีกด้านหนึ่งก็คือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและ มรรควิธี ต่างๆในการเข้าถึงหรือเข้าสู่สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตที่เรียกว่าการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรม ตลอดถึงมรรควิธีในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนแก่พุทธสาวก และผู้สนใจไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆก็ตามนั้น ก็ด้วยเป้าหมายให้พวกเขาเหล่านั้น บังเกิดการอย่างรู้ มันเกิดการอย่างรู้หรือการตรัสรู้ที่ชาวพุทธประเทศญี่ปุ่นเรียกว่าซาโตริ ล้วนส่งผลให้ผู้นั้นเปลี่ยนสถานภาพจากปุถุชนสู่อริยบุคคลหรืออริยสงฆ์ดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ อาจารย์ อาจโทษครับทั้งนี้อาจจะสรุป มรรควิธีในการบรรลุธรรมและการถ่ายทอดธรรมแบบชาวพุทธเซนไว้4ประการดังนี้ 1. เป็นการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์ด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิต อ่านข้อ2อีกครั้งนะครับ2ใน อ่านข้อ1อีกครั้งก็โทษครับ1เป็นการถ่ายทอดและการสืบทอดหลักธรรมคำสอนนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์ด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิตนะครับ2ในการถ่ายทอด ธรรมแบบพุทธนิกายเซน หรือฌานหรือฌาน หรือทยานะนั้น บางครั้งบางโอกาสก็ไม่ต้องมีการพึ่งพิงและไม่ยึดติดอยู่กับถ้อยคำหรือไม่ต้องพึ่งภาษาและอักขระหรือพยัญชนะใดๆทั้งสิ้น 3. ชาวพุทธนิกายนี้มีเอกลักษณ์พิเศษ ในการถ่ายทอดพระธรรมคำสอน ด้วยการชี้ตรงเข้าสู่จิตพุทธะ หรือพุทธภาวะหรือวิสังขาร รวมทั้งชี้ตรงเข้าสู่สภาวะธรรมแห่งจิตที่คิดปรุงแต่งที่เรียกว่าวิสังขารคือจิตที่คิดปรุงแต่ง โทษครับเรียกว่า จิตสังขาร คือจิตที่คิดปรุงแต่ง เพื่อให้มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ ประจักษ์แจ้ง ต่อความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขาร และความไม่คิดปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารของตนนั่นเอง สิ่งที่ชาวพุทธนิกายนี้ พยายามชี้ให้ทุกคน ประจักษ์แจ้งก็คือจิตที่คิดปรุงแต่งนั้น เปรียบเสมือนเมฆหมอกแห่งอวิชชาหรือเปรียบเสมือนสิ่งที่บดบังจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้หรือจิตที่ไม่คิดปรุงแต่งหรือความไม่คิด เรียกว่าวิสังขาร ผู้ใดเข้าใจหรือประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมดังกล่าวนี้ ก็จะส่งผลให้จิตผู้นั้นเป็นอิสระจากเครื่องข้องทั้งหลาย หมายถึงจิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติ ที่เรียกว่าวิมุตติ หรือจิตเป็นอิสระและหลุดพ้น จากสิ่งพันธนาการ ทั้งหลายอย่างฉับพลัน กลายเป็นจิตของผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน 4. ชาวพุทธเซน ชาวพุทธนิกายทยานะชาหรือเซนมีความเชื่อว่าจิตของสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่เรียกว่าเวไนยสัตว์ ก็ เป็นเช่นเดียวกับจิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นก็คือเป็นจิตที่มีพุทธภาวะอยู่ แล้วเช่นเดียวกันซึ่งภาวะนี้หมายถึงสภาวะสูงสุดแห่งจิต คือภาวะของจิตก่อนที่จะบังเกิดความคิดปรุงแต่งนั่นเอง นับตั้งแต่พระโพธิธรรมเดินทางจากอินเดียมาเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศจีนและมีสานุศิษย์สืบทอด รวมทั้งถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนตลอดถึงการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของนิกายทยานะชาหรือเซนก็ใช้หลัก4ประการดังกล่าวข้างแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเผยแผ่จากประเทศจีนสู่ประเทศญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าในกาลต่อมาพุทธศาสนานิกายนี้ ทั้งในประเทศจีนและญี่ปุ่น ผู้ที่เคยเลื่อมใสศรัทธาค่อยๆเสื่อม ศรัทธาลงตามลำดับกระทั่งปัจจุบันพุทธศาสนานิกายนี้ ตลอดถึง พุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศจีนและญี่ปุ่นมีความสนใจและศรัทธาน้อยลงตามลำดับจนเกือบจะมลายหายไปดังกล่าวแล้ว สรุปว่าการตรัสรู้หรือการหยั่งรู้ตามแบบพุทธศาสนานิกายฌานหรือเซนเน้นเรื่องตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ หรือการตื่นรู้อย่างฉับพลันโดยปราศจากความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าการบรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณ ซึ่งคือการตื่นอย่างฉับพลัน นั่นเอง ทั้งนี้ในการตรัสรู้ ทั้งนี้ในการตรัสรู้ชาวพุทธเซน ไม่ให้ความสำคัญกับคัมภีร์หรือถ้อยคำ ทั้งหลาย ที่ชาวโลกสมมุติขึ้นมากมายแต่อย่างใด เช่นเดียวกับ การสืบทอดและการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนบางครั้งชาวพุทธนิกายทยานะเซนหรือฌานใช้มรรควิธีพิเศษนั่นก็คือในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของนิกายนี้ใช้มรรควิธีนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์ โดยไม่ให้ความสำคัญต่อถ้อยคำหรือตัวหนังสือในการถ่ายทอดและการสืบทอดหลักธรรมคำสอน มรรควิธีถ่ายทอดและสืบทอดของนิกายนี้ ที่โดดเด่นก็คือมรรควิธีชี้ตรงสู่จิต หรือมรรควิธีจากจิตสู่จิต เพื่อให้ผู้ที่มีพุทธิปัญญาหรือมีปัญญาญาณบังเกิดจิตลุกโพลง หรือจิตเกิดความสว่างโพล่ง หรือจิตบังเกิดความโพร่ง ซึ่งจิตก็เกิดความโพร่ง ซึ่งจิตเกิดความโพร่งสว่าง ความโพร่ง อีกทั้ง ยังเป็น จิต ที่สว่าง ไสวไร้แห่งปัญญา จนบรรลุ อนุตตรสัมโพธิญาณ ในทันทีบรรลุ อนุต ตร สัมโพธิญาณ ในทันทีทันใด ซึ่งส่งผลให้จิตของผู้นั้นเป็นอิสระจากสิ่งพันธนาการหรือสิ่งร้อยลัดกระทั่งสามารถก้าวข้ามหรือจิตหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นมายาทั้งปวงนะครับ เอาละครับก็ถือว่าจบ เกริ่นนำนะครับ ของหนังสือ พุทธแบบเซนของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ จบ เป็นตอนที่3นะครับ วันนี้ก็ ถือว่า วันนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับตอนจบ คือตอนที่3นะครับ เอาละครับ สำหรับ ท่านผู้ฟังท่านใดที่สงสัยนะครับ หรืออยากจะสนทนาอยากจะสอบถาม เรื่องหนึ่งเรื่องใดเกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนหรือลัทธิเต๋า ผมอาจารย์คัมภีร์ก็ยินดีที่จะไขข้อข้องสงสัยให้แก่ท่าน โปรดติดต่อผมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 และ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ